แล้ว สัมภาษณ์ผอ.สักหน่อยนึงนะครับใน
ก็เราพูดง่ายๆ
โครงการวันนี้นะฮะ
มีโค้ชสามแบบแบบที่หนึ่ง
ว่า
แบบที่หนึ่งหยุดโค้ชขึ้น
มีความเป็นมาอย่างไร ที่ได้ มีการร่วมมือระหว่าง สมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยเลยนี่ไม่ใช่ง่ายนะครับเป็นฟีฟ่าเลย
ระบบทีม
นะระดับฟีฟ่านี่เขาจะ มาให้นี่มันต้อง มันต้องมีอะไรพิเศษพอสมควรนะที่ที่เขาจะมาให้นะครับเพราะฉะนั้น
ต้องการให้
แล้วเดี๋ยวให้ผอ.ได้ พบปะพูดคุยกับท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับ
ทีนี้มาโค้ช on อ่าโค้ช on the run
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะตอนนี้ก็อยู่ในการอบรมของ
ยกยกตัวอย่างยกตัวอย่างกลุ่มนี้เลย
Grassroots นะครับ Grassroots Day ซึ่งเป็นนโยบายของ เอฟ เอ ก็คือสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ย
เขาบอลหน่อย
ได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อให้
ออกบอลเร็วหน่อย
อ่า เป็นการ รณรงค์นะครับให้บรรดา
ต้องมีการสแกนยังไงอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
เยาวชนเนี่ยนะครับหันมาสนใจในกีฬาฟุตบอลมากขึ้นนะครับ
เอ อ่ะก็ตอนนี้อยู่ในช่วงขั้นตอนของที่โค้ชอธิบายกติกากับน้องๆในในแต่ละในแต่ละ อ่าฐานถูกไหมครับ
ขณะนี้นะครับโค้ชฟีฟ่านะฮะ ที่ได้มาอบรมให้กับเหล่าบรรดาโค้ชอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้ ให้เป็นแต่ละฐานไปนะครับ จากการอบรมเมื่อตอนเช้าเนี่ยนะฮะก็ได้มาใช้งานจริง
มันจะมีคำพูดว่าอะไรนะ พูดให้ฟัง
นะครับด้วยกับการ
ทำให้ดู
เป็นโค้ช
เอ้ยพูดให้ฟัง
ให้กับ เด็กๆเหล่านี้นะฮะ แล้วก็มีทั้งเยาวชนเด็กเล็กนะครับจนกระทั่ง ถึง เด็กอายุ นักเตะอายุสิบแปดนะครับก็จะอยู่ฝั่งโน้นนะฮะ นี่นะครับบรรยากาศนะครับในวันนี้ มีโค้ชของ ระดับฟีฟ่านะครับมาเยือนที่โรงเรียน Prateeptham นะครับแล้วมาจัดกิจกรรมให้กับ เด็ก Prateeptham ด้วยนะครับโอ้วันนี้ถือเป็นโอกาสดีมากๆเลยครับ
โอเคครับ
เด็กปนของเราก็
อ่านะครับโค้ชต้องจำไว้นะครับว่าอธิบายให้สั้นที่สุดให้เร็วที่สุดให้เด็กเล่นทำเร็วที่สุดครับเพราะเวลาเรามีน้อย
ได้รับโอกาสดีๆนะครับ จาก
นะครับ อ่าเด็กๆต้องการที่จะ
connection นะครับของ
การที่จะอะไรครับ
โค้ช นะครับแล้วก็ ทางผู้บริหารนะครับ ของ Prateeptham อะคาเดมี่นะครับ <coughs> ก็จะได้เปิดโอกาสให้เด็กๆนะครับได้เรียนรู้นะครับและก็ เปิดโอกาสให้โค้ชนะครับได้
ถูกครับตอบแทนอาจารย์ก๊อกเลยครับ
รู้
เพราะถ้าโยนแบบ
นะครับ ผ่านการอบรม นะครับ แล้วก็ได้รู้หลักการและก็เคล็ดลับนะครับในการเป็นโค้ชมืออาชีพนะ นี่นะครับเป็นบรรยากาศตอนนี้เลยนะครับสดๆร้อนๆนะฮะ แล้วก็ร้อนพอสมควรด้วย นะวันนี้พอร้อนพอสมควรอากาศ แต่ก็ไม่ได้ร้อนมากนะฮะ นี่ก็จัดขึ้นนะครับที่ สนามโรงเรียน Prateeptham นะครับ อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่นะครับ นี่นะครับเขาจะแบ่งเป็นฐานฐานนะครับจะแบ่งเป็นฐานนะ ก็ทีมสีเขียวไปไหนนะฮะเมื่อกี้จะเป็นอ่านี่ เสื้อเขียวเนี่ยนะฮะจะเป็นทีมของ Prateeptham อะคาเดมี่นะฮะ
อันนี้วันนี้คือการรู้เดย์นะครับ
เป็นการอบรมพื้นฐานนะครับให้กับ เหล่าบรรดาโค้ชนะครับ แล้วก็มีนักเตะนะครับ เข้าร่วมด้วยนะเพื่อว่า ให้โค้ชเนี่ยนะครับได้ใช้งานจริงได้ได้ปฏิบัติจริงนะครับลงมือทำจริง นะในช่วงเย็น ช่วงเช้าเนี่ยนะครับจะมีโค้ช จากทางฟีฟ่านะฮะสมาคม ฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะมาอบรมให้กับเหล่าบรรดาโค้ชประมาณ ห้าสิบท่านนะฮะ โค้ชประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ท่านได้นะครับ แล้วก็พอใน ภาคเย็นช่วงช่วงเย็นเนี่ยนะฮะ ก็ เป็นการ จัดฐานนะครับแต่ละฐาน แต่ละฐานเนี่ย ก็คือเป็นเคล็ดลับนะครับในการฝึกซ้อมนักเตะ ในการแข่งขันนะครับ นี่นะครับ โค้ชจะได้ใช้ ใช้ปฏิบัติจริงได้นะ แล้วก็เห็นภาพนะครับ ในตอนนี้ก็มีนักเตะหญิงด้วยนะครับ Prateeptham นะนี่นี่นี่ มีนักเตะหญิงด้วยนะครับโอ้ นี่นะครับ แต่ ต้องอยู่ในหลักเกณฑ์ของการปกปิดเอาเราะห์นะครับอย่างมิดชิดนะครับ หลักเกณฑ์ของการปกปิดเอาเราะห์อย่างมิดชิด นี่ก็เป็นการสอนในเรื่องของการ จ่ายบอลนะครับการ เล่นเป็นทีม นะครับอันนี้เป็นฐานนี้ ฐานนู้นก็จะเป็นฐานของการ ซ้อมเล่นจริง นะครับ ก็แต่ละฐานนะครับจะมีโค้ชสองคน จะมีโค้ชสองท่านด้วยกันในแต่ละฐาน นี่เลย สนใจส่ง บุตรหลานของท่านมาเรียนโปรแกรม
เยอะกว่า
ฟุตบอลที่โรงเรียน Prateeptham นะครับก็สามารถติดต่อ
มากกว่าการลุก
สอบถามนะครับผ่าน เพจโรงเรียนได้เลยนะครับ สำหรับผู้ปกครองท่านใดนะครับที่สนใจที่จะส่งลูกหลาน บุตรหลานของท่านนะครับ ที่มีความถนัดทางด้านกีฬา ชอบในการเล่นกีฬา
มันเป็นตัว G
ก็
อันนี้ G ย่อยๆ
นะ พวกเขาก็จะได้ไม่เสียโอกาสนะครับ เรียนด้วยกับ ความรักนะ รักอะไรก็อยากให้เรียน ด้วยกับความรักนะครับ
ใช้เวลาการฝึกฝนเราที่กี่วัน
รักฟุตบอลรักกีฬา ก็ให้เขาเรียน หนักไปในทางด้านกีฬาเลยนะการจัดหลักสูตรนะครับของโรงเรียนของเราเนี่ยนะฮะก็จะมีการฝึกซ้อม นะเฉพาะโปรแกรมกีฬาหรือว่าโปรแกรม
ก็คือก็คือ ห้าวันแรกเนี่ย
เอส ไอ พี นะครับ Sport Islamic Program เนี่ย ก็จะแบ่งเป็น สามวันนะครับ ในสามวันนั้นเนี่ยก็คือจันทร์พุธศุกร์นะครับจะเป็นวันที่ฝึกซ้อม เฉพาะกีฬาฟุตบอลทั้งวันนะฮะ และก็วันอังคาร
แล้วก็คนที่สอน่จีอยู่ในที่นี้ด้วยใช่ไหม
อา จะอ่าวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสเนี่ยก็คือเป็น อ่าวิชาการเรียนปกตินะครับ เรียนคณิตศาสตร์เรียนวิชาอังกฤษเรียน วิชาอื่นๆวิชาศาสนาอะไรต่างๆนะครับ
เพราะจีโดยเฉพาะ
อ่าแต่ที่พิเศษไปกว่านั้นคือนักเรียนในโรงเรียนของเราเนี่ยโรงเรียน Prateeptham เนี่ยนะครับได้รับ ในเรื่องของการเรียนกีตาร์ด้วย เป็นนักกีฬา
แล้วก็เรียกสั้นๆว่าอาจารย์บ๊อบอ่า
ที่
เน้น
สามารถ เป็นอิหมัมนำละหมาดได้
อาจารย์ที่
เป็นนักกีฬาที่
น้องๆลูกศิษย์เยอะ
มีความรู้ทางด้านศาสนาโอ้โหนี่
ทั่วประเทศ เสียงดังได้ไหมครับ
ถือเป็นสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดแล้วนะครับ นะที่เราอยากจะมอบให้กับ ลูกหลานของท่านนะครับได้
ได้ข่าวว่าอาจารย์บ๊อบติดใจที่แหลมสักด้วยนะครับแก
รับ
อยากมาดูบ่อยๆใช่ไหมอาจารย์
ได้รับสิ่งที่ดีที่สุดนะครับทั้งโลกดุนยาและก็อาคิเราะห์ นะเพราะว่ามันต้องไปด้วยกันนะครับ นะทั้งดุนยาและอาคิเราะห์
โอเคตอนนี้ผ่านไปเจ็ดนาที ทั้งหมดกี่นาทีแล้ว
ต้อง ดำเนินไปพร้อมๆกัน
สิบนาทีครับ โอเค
นะ จะทิ้งดุนยาเอาแต่อาคิเราะห์ มันก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเราอยู่บนโลกดุนยา เราก็จำเป็นต้อง
เออผมถามหน่อยครับตรงนี้ผมก็สงสัย
ต้อง
อ่า
เอ่อ มีการ งานอาชีพ
Grassroots Day เนี่ยโค้ชที่ ที่คุณมีทำ
เราจำเป็นต้อง
เข้าไป coaching เนี่ยได้แบบไหนได้บ้าง
เอ่ อยู่ใน อยู่ใน โลกด้วยกับ ความอยู่รอด นะฮะ ทางด้านอาชีพนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญ นะแต่ ในด้านศาสนาเนี่ยถือเป็นหลักนะครับ ให้เรายึดศาสนาไว้ แต่ในขณะเดียวกันเราก็ ไม่ได้ ทิ้งในด้านสามัญนะครับไม่ได้ทิ้งในด้านทางโลก